สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ สิบสอง ครับ วันนี้ครับ อยู่ในรายการใหม่ครับ รายการโคตรอยากรู้ เป็นรายการที่เมื่อสงสัยอะไร เราต้องมาหาความจริงครับผม เนื่องจากผมอะไปดูคลิปต้ายัดชัยโซโลแล้วประเด็นคือชอบแซวพี่เดย์กันว่าพี่เดย์ชอบกินเครื่องดื่มพญานาค ด้วยความสงสัยว่าเฮ้ยเครื่องดื่มพญานาคคืออะไร วันนี้ครับ ก็เลยไปซื้อเครื่องดื่มพญานาคมา เพื่อมาลองดูว่าเฮ้ยรสชาติมันเป็นยังไง และมันคืออะไร แต่ความรู้สึกผมอะ จากที่ผมดูนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มสมุนไพรแหละ แต่อารมณ์มันจะเหมือนพวกไอ้นี่หรือเปล่าแบบยาดองหรือว่าเสือสิบเอ็ดตัวอะไรพวกนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ใครมันจะเอายาดอง <laughs> มาแช่ตู้เย็นแล้วเอามาขายคนวะใช่ไหม เออ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองกันดีกว่า ว่าเครื่องดื่มพญานาครสชาติเป็นยังไง และความรู้สึกหลังได้กินแล้วมันเป็นยังไง ก็ ราคานะครับก็สิบห้าบาทนะครับ ก็หาซื้อได้ตามเซเว่นหรือห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าทั่วไปนะครับ ผมก็มา มาเลย ดมกลิ่นกัน กลิ่นก็คล้ายๆกับสมุนไพรเลยครับ กลิ่นเหมือนสมุนไพรเลย มีความเย็นๆนิดนึง กลิ่นเหมือนพวก อ่าสเมอร์นอฟ ใช่ใช่ใช่กลิ่นเหมือนสเมอร์นอฟเลย อ่ะแต่เรื่องรสชาติเรามาลองกัน เฮ้ย มันมีความซ่าเว้ย มัน มันมีความซ่าๆหน่อย เออ เออ แต่ว่ามีรสชาติสมุนไพรอยู่นิดนึง ก็กินได้ กินได้นะ อร่อยดี เออ เออ แปลกดี ไม่เคยกิน ไอเราก็คิดว่าจะเหมือนยาดองอะไรพวกนี้ เชียงชุน <laughs> ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ รสชาติต่างกันมากเลย เดี๋ยว ตักทีเพื่อความแน่ใจ เฮ้ย มันเหมือนสเมอร์นอฟเลย คล้ายๆสเมอร์นอฟเลย สเมอร์นอฟที่มัน ที่แบบสเมอร์นอฟสีดำอ่ะ มันหวานหน่อย แล้วก็มีรสชาติของพวกสมุนไพรอ่ะ ไอ้ที่มันเย็นเพราะมันเย็นเพราะกระชายดำหรือเปล่า มันเขียนว่ากระชายดำเนี่ย นะครับ อืม หมดเลยแล้วกัน อืม ถ้าแบบถ้ากินนี่ได้มากเลย เหมือนกินยาดองเลย หนึ่งเป๊ก หนึ่ง หนึ่งกั๊ก ไอ้เรียกว่ายาดองเนี่ยเรียกว่าหนึ่งกั๊กนะครับ ก็ ก็ผ่านไปแล้ว <laughs> กับการกินเครื่องดื่มพญานาคนะครับ ก็โอเคนะ ก็ ก็ไม่แย่ ไม่รู้ว่ายี่ห้อเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าแบบเดียวกันหรือเปล่ากับพี่เดย์กินนะ แต่อร่อยครับ เย็นๆ ก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ไปซื้อมาลองกันนะครับ แล้วก็บอกด้วยว่ามันรู้สึกแบบที่ผมรู้สึกหรือเปล่านะครับ ก็ไปหามาลองกินกัน ก็วันนี้ครับ ฝากไว้โคตรอยากรู้ อี พี หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี สองอ่ะ ผมจะอยากรู้อะไร แล้วมารอดูกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ